สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน และก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในครั้งแรกนะครับ ก็ขอนะครับให้ทุกคนที่มาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ อ่า อ่ะ น่าจะพอเห็นนะครับผมก็ขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรืออาจจะใช้ประกอบการพิจารณานะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ เกิดจากการนำ ตัวเลขนำผลนะครับ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดนะครับ มา หาสูตรนะเมื่อได้สูตรคำนวณแล้วนะครับ ก็นำผลคำนวณนั้นนะครับมาคาดคะเนคาดเดาหรือวิเคราะห์กันว่างวดต่อไปนะครับ จะมาตามที่ได้วิเคราะห์หรือไม่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมก็รบกวนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมจะลงอย่างมากก็ไม่น่าจะเกินวันละสองคลิปนะครับ วันละวันละสองคลิปก็จะประมาณก่อนเที่ยงคลิปนึงนะครับ แล้วก็ จะประมาณห้าโมงถึงทุ่มนึงนี่คลิปนึงนะครับ ก็จะไม่เกินนี้นะครับ ห้าโมงเย็นถึงทุ่มนึงก็จะไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ผมก็จะไม่ลงสำหรับช่องนี้นะครับเนาะ ก็จะประมาณเวลานี้แหละนะครับ ก็ถ้าสมมุติวันหนึ่งลงเวลาเดียวก็จะลงแค่ช่วงเช้านะครับ ประมาณไม่เกินเที่ยงนะครับ ถ้าเกินเที่ยงไปก็น่าจะไม่ลง ถ้าเป็นคลิปแรกนะอ่าถ้าวันนั้นลงครั้งเดียว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ลงครั้งเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เนื่องจากเกือบลืมนะครับ ขอทำคลิปแยกแล้วกันนะครับ เพราะว่า หลายคนนะครับ ผู้ผู้ที่ตามกันมาเนี่ยหลายคนเขาก็ติดตามมันจะเป็นคลิปแยกคลิปแยกนะครับ มันก็จะคลิปอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะผมก็ซอยออกนะครับ มันหลายสูตรแต่ละสูตรก็เลือกใช้โดยใช้วิจารณญาณของใครของมันนะครับ คิดประกอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูสูตรอย่างเดียว แล้วก็ต้องใช่เหมือนที่ผมพูดนะครับ ถ้าไม่ชอบกับผมก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบตามที่ผมบอกก็ได้นะครับ มันไม่ได้ไปเสียหายอะไร มันอยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่ความคิด อยู่ที่วิจารณญาณของเรา ล้วนๆนะครับ สมมุติคนอื่นบอกว่าใช่ เราบอกว่าไม่ มันก็คือจบ จบที่ตัวเรานะครับ คนอื่นไม่สามารถชักจูงหรือไม่สามารถชี้ให้เราไปซ้ายหรือว่าไปขวาได้นะครับ ต้องมีสติในการ รับฟังข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ทุกที่นะครับ ทุกที่ไปดูที่ไหนก็เหมือนกัน นะครับ ต้องมีพื้นฐานแบบนี้นะครับ จะได้ไม่งมงาย จะได้อยู่กับความเป็นจริงมากที่สุด มันจะได้เข้าใจนะครับ มันจะได้ปังปุริเย่นะครับ มันจะได้เฮงๆ คลิปนี้คือคลิปนะครับ เลขดับหลักหน่วยนะครับ เอ้ย หลัก หลักร้อยนะครับ ดับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หรือที่เรียกว่าดับหลักร้อยสามตัวบนนะครับ หลักร้อยลงไปแล้วนะครับ หลักร้อยลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูดับ นะครับ มาดูดับนะครับ ตรวจดับกันก่อนนะครับ ตรวจกันก่อนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ดับจูนะครับ ดับห้าตัว ผมก็หวาดเสียวจริงๆนะครับ เพราะจากสิบตัวใช่ไหมนะครับ ผมดับไปห้าอย่างเงี้ย อืม สิบตัวดับไปห้า กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวมันจะไม่อยู่เหมือนกัน แต่มันก็อยู่นะ งวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้เขาก็ดับอยู่อยู่นะครับ ครูบาอาจารย์ ทุกอย่างมีครูครับ คนเกิดมายังมีพ่อมีแม่เลยนะครับ มีความศรัทธานะครับ คนที่ นับถือศาสนานั่นแหละ คือมีความศรัทธานะครับ ต้องมีความศรัทธา นะครับ สี่สูตรเนี่ย ไอ้ห้าสูตรเนี่ย ห้าตัวเนี่ย เห็นไหมครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรสอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันมีสูตรที่เดินดีอยู่สูตรหนึ่งนะครับ ผมขอบอกก่อนจะได้เข้าใจไปเรื่อยๆ สูตรที่เดินดีที่สุดทั้งหมด ห้า สูตรที่ยังไม่เคยหลุดนะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม วันที่ สิบหก มีนานะครับ ปี หกสาม คือสูตรนี้ครับ ตั้งแต่ปี หกสาม สูตรนี้ สูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะกี่งวดผมก็โอ้โหไม่รู้ว่าจะนับยังไงนะ ก็เยอะ สี่สิบ แล้วมั้งผมว่านะครับ มันปีกว่าแล้วเนี่ย นี่จะเข้าปีที่สองแล้ว เนี่ยเดี๋ยวจะนับให้งวดนี้แหละนะครับ งวดที่แล้วนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าดับเก้าก็อยู่นะ สูตรที่สองดับแปดก็อยู่นะครับ มันออกสาม นี่สูตรที่สามดับสองนะครับ และสูตรที่สี่ดับศูนย์นะครับ ก็อยู่ อ่า และสูตรที่ห้าดับแปด นะครับ ดับอยู่หมดนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็มี อยู่บ้างไม่อยู่บ้างสถิติตามนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่ห้าดับดีสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งไม่เคยหลุดนะ อ่า สูตรที่ห้าก็หลุดงวด ปีที่แล้วปีหกสี่นะครับ สูตรที่นี้ อ่า ทีนี้มาดูนะครับ ของงวดนี้นะครับ ไหนล่ะ รอ นับ นี่ดูมันหมดมาแถวหนึ่งนะครับ สูตร ที่หนึ่งนะครับ ได้ดับสามนะสูตรนี้นะครับ ได้ดับสาม สูตรที่สองช่องนี้นะ ดับศูนย์ สูตรที่สาม ดับเจ็ด สูตรที่สี่ ดับเจ็ดสูตรที่ห้า ดับเจ็ดนะครับผมก็ไม่รู้นะครับจะมาหรือไม่มานะครับก็ต้องรอดูนะครับลูกบอลกลมๆมันจะร่วงลงไหนก็ได้นะครับขอให้มีเชื่อมั่นและศรัทธานะครับนิ่งๆจิตนิ่งๆเข้าไว้นะครับถ้าออกมาเลขเจ็ดนะครับก็จะว่ากันนะนะครับผมใช้สูตรคำนวณนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเขียนลงแบบว่าคิดเอานะครับมันเกิดจากการคิดคำนวณมาทั้งหมดนี้ก็คิดคำนวณมานะครับคนที่เข้ามาดูในครั้ง ครั้ง เพิ่งเข้ามาดูนะครับอาจจะไม่รู้อาจจะว่าเขียนยังไงก็ได้อยากรู้ที่มามันไม่มีประโยชน์หรอกครับคือสูตรทั้งหมดผมคำนวณแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ใช่อยู่ดีๆเขียนนะครับถึงแม้ว่าอยู่ดีๆผมเขียนแล้วมันเข้าผมถามว่าเอาไหมนะครับก็เอาอยู่ดีนะครับเหมือนที่เขาเขียนให้บางคนก็เขียนให้ผมไม่เห็นต้องไปถามหาสูตรนะครับก็จะมีหลายคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปทำอะไรนะครับ และสูตรนี้ผมรันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนู่นนะไอ้ปีหกสามนี่นับนับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ สามสิบหกเลยนะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสามงวดครับสูตรที่หนึ่ง ย้อนหลังสี่สิบสามงวดไม่หลุดครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยสี่สิบสามงวด ดับหลักร้อยนะครับสี่สิบสามงวดนะครับ เออ สี่สิบสามงวดสูตรที่หนึ่ง นะครับสูตรพวกนี้ไม่ต้องนับนะครับมันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเราดูล่าสุดสถิติย้อนหลังนะครับมันไม่ได้การันตีหรือว่ามันต้องมาเดินต่อนะมันต้องไม่เดินต่อนะนะครับ เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับสถิติมันก็เป็นเพียงสถิตินะครับมันเป็นส่วนเล็กๆนะครับ ส่วนที่ สำคัญที่สุดคือการวิเคราะห์ครับนำสูตรผลสูตรเนี่ยนำมาวิเคราะห์นะครับ นำมาวิเคราะห์ดักทางนะครับ สถิติก็เท่านั้นแหละนะครับเข้ายาวๆหลุดโบ๊ะก็มีนะครับเหมือนบางคนเนี่ยเอาสูตรไปเข้าดีจังเลยพอเราไปคำนวณปุ๊บหลุดโบ๊ะนะครับแบบนั้นแหละ นะครับมันมีเทคนิคหรือว่ามันมี การวิเคราะห์นี่ตัวสำคัญนะครับงวดนี้นะครับสาม ศูนย์ เจ็ด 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 สามสูตรดับชนกันที่เลขเจ็ดจะมาหรือไม่ จะมาหรือไม่นะครับ ถ้ามาดู สี่สิบเท่าไหร่แล้วสี่สิบกว่างวดอ่ะเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยสี่สิบกว่างวดสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งเนี่ย นับให้ดูแล้วเมื่อกี้ถ้ามาเทียบกับหลักร้อยผมนะครับมาเทียบกับหลักร้อย เห็นไหมครับ สูตรมันมีเยอะนะ ผมลบทิ้งก็มี นี่ถ้ามาเทียบกับหลักร้อย หกตัวเดียว ถ้าไม่เอาตัวรองนะครับ ถ้าสมมุติ อ่ะ ถ้าสมมุติไม่ชอบเลขหก อะไรที่เหนือจากศูนย์ อะไรที่เหนือไปจาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหาหากระดาษเปล่าก่อน อะไร ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะครับ ผมบอกได้เลย นะ ก็จะมีที่นอกเหนือจาก สาม สามศูนย์เจ็ด เนาะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ ที่เหนือจากเลขดับไปนะครับ งวดเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าเลขดับอยู่ มันก็ออกจริงๆ แต่งวดเมื่อกี้มัน มันไม่ มันซ้ำกันแค่เลขแปด มันก็ดับแค่สี่ตัว มีงวด นี่มีงวดนี้ ห้า สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง ออกสอง นี่ ก็เหลือห้าตัวเลย งวดนี้มันจะดับอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งดับชนกันเนี่ยมันก็มีโอกาสอยู่นะครับ มีโอกาส คำว่ามีโอกาสไม่ได้หมายความว่าฟันธงนะครับ ตอนนี้ถ้ามันชนกับหลักร้อยผมนะครับ ถ้ามันชนกับหลัก หลักร้อยตัวเดียวก็จะเป็นเลขหกเนาะ เบื้องต้นก็เป็นหก เอก เอก นะครับ เบื้องต้นนะ ตัวนี้ อ่า ถ้าใครได้ดูตอนคลิปผมบอกหลักร้อยใช่ไหม หลักร้อยมีตัวนี้นะ ดูดีๆนะครับ ผมวิธีคิด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ แล้วก็ ห้า สอง หก สาม ดูนะ ผมจะมาเทียบกับสูตรใหญ่ อืม สูตรใหญ่เดินสวย อืม นี่ นี่คือหลักร้อยทั้งหมด ปี หกสี่ หลุดงวดเดียวคืองวดวันที่ สามสิบ นี่คือชุดใหญ่ของหลักร้อย งวดที่ สามสิบ ธันวานะครับ ใครไม่ชอบสูตรอื่น นำสูตรนี้ไปพิจารณาดูก็ได้นะครับ เห็นไหม หลุดแค่งวดเดียวนะครับ หลุดแค่งวดเดียว ใครอยากรู้วิธีการคำนวณ ไปดู playlist วันที่หนึ่งธันวาปีที่แล้วนะครับ มีบอกนะครับ เขียนก่อน นี่วิธีการเทียบผม ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด อ่า มีหกตัวนะครับ เทียบดูมันจะได้ตัวรองนะครับ ตอนนี้มันชนกันเลขหกทั้งหมด ผมจะเทียบแล้วนะ อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ผมจะเทียบให้ดูว่ามันจะมีตัวรองตัวไหน ศูนย์นี่มีกี่ตัว ศูนย์มีสองตัวนะ นะ หนึ่ง มีหนึ่งตัว สอง สองตัว สาม หนึ่ง สอง สองตัว สี่ ไม่มีเลย ห้า หนึ่ง ห้ามีหนึ่งสูตร หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เจ็ด มีหนึ่งสูตร แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า มีหนึ่งสูตรนะครับ ตัวรองนะ ศูนย์ สอง สาม แปด เห็นไหม อ่า ตัวรอง ศูนย์ สอง สาม แปด เราจะย้อนทีนี้นะครับ นี่เห็นไหมผมผมสอนแม้กระทั่งกระบวนการคิดนะครับ <laughs> วิธีการที่ผมนำมาตัดเออวิธีการผมตัดยังไงนะครับ ผมบอกหมดนะครับ บางคนก็ บางที่เขาไม่บอกนะครับ ผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมแม่นหรือว่าอะไรนะ ผมแม่นหลังหวยออกนะครับ อืม <laughs> แล้วแต่นะครับ ผมแม่นหลังหวยออกนะครับ เดี๋ยวนะ ดูจะตัดนะครับ เรามาดูของดับนี่นะ นี่ข้างบนนี่คือดับนะ ตัดออกตัวรองดับใช่ไหมศูนย์ สาม เจ็ดครับ ตัดศูนย์ออกนะครับ ศูนย์ สาม นะครับ เหลือตัวรองดังนี้นะครับ นี่เหลือรองแค่สอง ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เป็นไงนะครับ นี่เด่นสุด อ่า แคปไว้ก็ได้นะครับ แคปไว้ก็ได้นะครับ นี่ตัวรอง นี่ นี่ ถ้าดับอยู่ก็จบครับ ถ้าสมมุติดับไม่อยู่ที่จะมาคือศูนย์กับสาม ที่จะมาคือศูนย์กับสาม ถ้าดับไม่อยู่ที่จะมาคือศูนย์กับสาม และก็ แคบสุดที่จะมาก็คือศูนย์ ถ้าดับไม่อยู่จะเป็นช่องนี้ นะครับ เพราะช่องนี้เดินดีจัดในสี่สิบกว่างวดผมก็ยังมั่นใจอยู่สามเนี่ยน่าจะไม่มานะครับ ถ้าจะมานอกจาก ถ้าถ้าดับหลุดนะ จะหลุดที่เลขศูนย์ จะมาเลขศูนย์ก็กันไกลสุดก็จะคือ นะดูนะผมจะไล่ให้ฟัง หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ผมไล่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ให้เลยอ่ะนะเปอร์เซ็นต์อ่ะผมมั่นใจใช่ไหมผมก็ใส่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขสองนะครับเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขแปดอืมนี่ผมมีวิธีการไล่ผมอยู่แล้วแหละนะครับเลขสองเนี่ยผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลขศูนย์นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมา นี่มีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย ปึ๊บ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  นี่ อันนี้ก็คือเข้าเด่นนะครับ เด่นตัวรอง เลขศูนย์เนี่ยเพียงแค่มันติดดับก็เลยตัดทิ้ง ถ้าจะเรียงลำดับก็จะเป็นแบบนี้ หก แปด นะครับ สอง แล้วก็ศูนย์นะครับ สองก็เปอร์เซ็นต์น้อยสูสีกันเห็นไหมสูสีกับศูนย์นะนะครับ ผมคิดว่าสองจะไม่อยู่นะครับ แล้วก็สามก็จะไม่อยู่นะครับ ศูนย์ก็เสี่ยงหน่อย แต่รวมๆหก แปด สอง ศูนย์ เรียงได้เลย หก แปด สอง ศูนย์ สี่ตัวนะครับ น้ำหนักเปอร์เซ็นต์จะมาตัวไหน เราก็ต้องมา พิจารณากัน หลังหวยออกนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนี่ ประมาณนี้ให้เปอร์เซ็นต์ได้แล้ว แคปตัวนี้ก็ได้นะครับ แคปตัวนี้ก็ได้ หรืออ่ะแคปคู่กันเลย นี่ นะครับ นี่นะ นี่นะครับ แคปคู่กันเลย อืม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ส่วนสำหรับใครนะครับที่แคปข้อมูลแล้วไปลงตามกลุ่มต่างๆ ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็ให้เครดิตกันนิดนึงนะครับ แต่อย่าไปเรียก ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟรีฟรีนะครับ อันนี้ผมก็ให้ฟรีนะครับ ถือเป็นสะพานบุญนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ เอาตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอบพระคุณและสวัสดีครับ